เอาแล้วครับ เปิดมาเปิดจากนั้นที่เลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ พีจีเปิดยาวขึ้นมาดูครับไม่ผ่านดูครับโดนเขาเองของวิ่งหมายเลขนี่เราเข้ามาเลยครับดูครับ เมืองทองล็อกพีจียังตัดมาได้ดูครับขวาครับยิงไกลไหมโอ้โหลูกนี้ กรรมการบอกให้เล่นกันต่อลูกนี้เอาแล้ว เมืองทองยังได้ดูครับ มีบอลแล้วก็ยิงโอ้โหโดนล็อกครับยิงซ้ำอีก ต้องเคลียร์เดียวกันแล้วครับหมายเลข5ทางของเมืองทองโอ้โหนี่ทีจีช่วงนี้ครับ
ย้อนแสง
ทีจีทุ่มเข้ามาหมายเลข17นี่ก็ผิดพลาดแล้วก็หมายเลข10ดอกเข้ามา เมืองทองได้เคลียร์ขึ้นมาทางซ้ายดูครับ ยาวครับเจ้าบดโอ้โหไม่ถึงเจ้าบดนี่ ดูแล้วครับ เจ้าบดนี่โดนบอลไม่กี่ครั้งครับดูนะมาที่หมายเลข17ของเนี่ยทีมซีจี หมุนไปหมุนมาดูครับโอ้โหลูกหลักหนานี่เหมือน อีโก้มาแล้วหน้าแต่หมายเลข17นี่ เปิดขึ้นมาก็ไม่ผ่านอีกเอาแล้วครับอีโก้มาแล้วหน้าหมายเลข7นี่อีโก้ทำไงดี เปิดขึ้นมาเอาแล้วเปิดขึ้นมาให้เจ้าบดครับเปิดซ้ายครับโอ้โหดูนี่ครับดูโอ้โหดูนี่ครับยิง เมืองทองทำไปได้ครับขึ้นนำมา1-0ครับโอ้โห เหลือเชื่อทีเดียวครับโอ้ อาจไม่อยู่ครับหลับนี่จีจีครับ เมืองทองก็นำ1-0
1-0 แล้วค่ะคุณผู้ชม
โอ้ดูแล้วสักโอ้เปิดไม่ยากโอ้ยลำบาก บอลในกันนี้รีบเปิดทั้งสองทีมสำหรับเมืองทองกับทีมทีมครับสายทีมตรงนี้โอ้โห หมดเวลาครึ่งแรกครับ
แสดงว่ามันทดเวลา
โอ้โหคู่นี้ใจจะขาดเหมือนกันครับ
จบครึ่งแรกแล้วค่ะคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวเราย้ายฝั่งไปอยู่ฝั่งของเรา
โอ้โหแต่ละคู่นี่
การคู่ชิงนะครับระหว่างสไตรเกอร์กับเมืองทอง จาก3-2ทีมนะครับ
รอบชิงชนะเลิศแล้วนะคะ ชิงที่1กันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน
รายนามนักกีฬาของทีมเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ หมายเลข1เด็กชาย สุทธิวัฒน์วงมา หมายเลข70เด็กชายสิริภพแซ่ลิม หมายเลข3เด็กชาย ปรเลศหนูสิงห์ หมายเลข58เด็กชายสาธรเต่าทอง หมายเลข5เด็กชายกิติพัฒน์บุญด้วง หมายเลข6เด็กชายทาชามทอง ตำลึง หมายเลข7เด็กชายพัฒดลภูมาลา หมายเลข8เด็กชายวสุธรอยู่ประธานพร หมายเลข9เด็กชายภาคินมาห้างว้า หมายเลข10เด็กชายภูวรักษ์คำสิงห์ หมายเลข11เด็กชายบดินทร์พรหมมา หมายเลข12เด็กชายปาวลิศบุญมาเลิศ ผู้ฝึกสอน นายละนนท์อินทรตุล ผู้จัดการทีมนายสุเมธ กิตติพรประชา
ทีสี่นาที
บอลอยู่ที่เมืองทองอยู่ครับ เมืองทอง
ไปทางขวาทีมเมืองทองนะครับ อย่างนี้จะเติมทางซ้ายนี่ผู้รักลูกกันครับเปิดยาวขึ้นมาแล้วก็เอาแล้วครับ หาทีมสกายเกอร์บอลโอ้โหยิงตัดขวาลูกโอ้โหลูกนี้สวยครับโอ้หมายเลข7นี่ ธีรพลครับ โอ้โหต่อสูงยกโอ้โหเอาครับ เปิดขึ้นมาลูกนี้ครับลูกสามตัวเมืองทองยังรับสบายเลยครับ ก่อนยาวนี่
เราหมายเลข5เข้าไม่เข้าเรียบร้อยจริง
กิติพัฒน์ซ้ำไม่เข้าก็ได้เมืองทอง
น้องตากล้องขากล้องเรียบร้อย
โอ้หมายเลข11ครับนี่
เอาเลย
บดินทร์ครับโอ้ยิงขึ้นมาที่เมืองทองประตูต่อสูงครับ
ขากล้อง ขากล้องขึ้นบนเลยขากล้องขากล้องตากล้องจ๋า
อีกแล้วเราอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วเรากรีดอีกแล้ว
ตากล้องคนสวยจ๋าเดินสายเจอกันบ่อยๆเล่นกันตรงนี้ เข้าใกล้ๆเอ้ยคนนี้มีตัวอย่างนี้ รัดกันแบบ เราเล่นไม่มีรุนแรงเล่นกันแบบด้วยแท็กติก ฟุตบอลล้วนๆเล่นต่อไปไม่มีโดนหลังคาอาจารย์ทำไว้สูง บอลอยู่ในการครอบครองทีมไซเกอร์ไซเกอร์เมกหวดกันไปเรียบร้อยแวบแวบเอาละเว้ยเอาละเว้ยว่าแล้วว่าแล้วโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้โห หมายเลข 7ก็ควรจะได้ในนัทพัฒน์โอ้โห เอาคืนได้ทีม
เจแจกด้วย มีลายเซ็นเอาไปใส่โชว์ได้เลยหรือใส่ ตอบไว้ก็ได้ว่าครั้งหนึ่งเคยได้นักเตะยอดเยี่ยมรายการเมสซี่เจรับรุ่น11ขวบที่อาจารย์สำรวยมาจัดนะครับ ครึ่งเวลาแรกเสมอกัน1-1
ครึ่งแรกนะคะ
นะครับ
1-1
มาฟังเพลงเพราะๆหมายเลขวิ่งหมายเลข58ทีมเมืองทองเพื่อนเข้ามาเพชรอินเข้ามา ทำไง ยิงเข้าไป หมายเลข เรียบร้อย ลูกนี้
นะคะ ทุกคน อย่าให้เบสตั้ง
วางศีรษะเอาลงเอาบอลลงตรงนี้
โบ๊ทไป
ทิ้งเหลี่ยมมาอยู่สมรักคำสิงสมรักคำสิงไปไป
โอ้ยได้เหรอ
เอาละฟรีคิกมีไทเกอร์โดนบ้างไม่โดนไหม
ได้เหรอดึงอย่างนี้
ดูกัน โอ้โหตัวแปดยิงยิงด้วยยิงคมมาก พลาดไปละประตู พลาดไปเป็น3-1แน่นอนนะ ประตูสั่งดีๆซ้าย ไปแล้วไปแล้วหมายเลขซ้ายธรรมชาติตัดข้างในตัดข้างในเอาโดนเพื่อนรู้ทางหมดแล้วไปอย่างเดียวเลยฟาวเลยเกี้ยวยังไงเฮ้ยฝึกหน่อยดิทางขวาเนี่ย
บูมไปแล้วบูม ต้า น้องเพชรมาแล้ว
เรียบ เอาเลย
เข้าแบบงงๆอ่ะ เข้าแบบงงมาก
งงได้นะผมรักคำสิงไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ทไม่ฟาวหมายเลข7หมายเลข7หลอกล่อลูกนี้ไม่ผ่านพยายาม
น้องโบ๊ทโดนอะไรอ่ะ
ออกบอลสวยงามลูกนี้กรรมการเจ็บเจ็บเจ็บหมายโบ๊ท
มีหมด เวลา1 นาที2 นาที
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดไอ้หนุ่มเมืองทองเจอกับไอ้หนุ่มนวนครมีนวนครเป็นรองสักเล็กน้อย โดนตัดได้เอาขวาเอาขวาเอามาหมายเลข7พอยังไง เอาครับใช้ความคล่อง
4-1 4-1
นะครับ
เสี้ยววิจริงๆอ่ะ
ขอสองทีมอยู่กลางสนามเลยนะครับ
เย้ได้แชมป์ ได้แชมป์แล้วนะคะ โค้ชปื๊ดผู้ดูแล ทีมเมืองทองนะคะ ก็มีโค้ชโต้ง ได้แชมป์แล้ว แล้วก็มีพี่ๆมาดูแลวันนี้
แก่
ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนะคะ รางวัลนี้
เด็กชาย สุทธิวัฒน์วงมาครับ ทีมเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็จะได้รับ นะครับ ยืนรอครับ ก็เรียนเชิญนายนี้นะครับนักเตะยอดเยี่ยม สำหรับรายการนี้ได้แก่ เด็กชายวสุธรอยู่ประธานพรหมายเลข8ทีมเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ เรียนเชิญ โค้ชสำรวยนะครับชมเชยนะครับเป็นผู้มอบรางวัลนะครับ ให้กับนักเตะยอดเยี่ยมนะครับ8นะครับเรียนเชิญนายภัทรวุฒิศรีสวัสดิ์นะครับ
เด็กๆไปรับรางวัล
ผู้บริหารแบรนด์กีฬามาสปอร์ตนะครับมอบรางวัลให้กับทีมชนะเลิศได้แก่ทีมเมืองทองยูไนเต็ดครับ
<laughs>
โบ๊ทคะ
อ๋อครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้โบ๊ท นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบ๊ทด้วยนะครับ อย่าลืมนะ Subscribe กับกระดิ่ง นะตาตา